สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เอก็พาทุกคนมาที่โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนมาที่ตลาดนัด เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง ตลาดนัดที่นี่นะคะเขาก็จะเปิดวันจันทร์ วันพุธและวันพฤหัส ตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าถึงบ่ายสองนะ มาค่ะ เดี๋ยวพาไปดูกัน นี่ค่ะ ก่อนเข้าตลาดนะคะ เขาก็จะมีสแกนวัดไข้กันก่อนเนาะ นี่เลยค่ะ เดินมาก็จะเจอเป็นร้านโตเกียวร้านแรกเลย
Toppen utav toppen. Toppen utav toppen.
เดี๋ยวเอพาเพื่อนๆมาเดินโซนฝั่งนี้กันก่อน มีรองเท้า มีเสื้อผ้า ของเด็กเล็กก็มี ของผู้ใหญ่ก็มี แล้วก็มีกางเกงเนาะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเดินกันไปเรื่อยๆเลย นี่ มีร้านขายปากกงปากกาเยอะมาก อันนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเจ้านี้อร่อย นี่ ขนมหวานก็มีนะจ๊ะ
Toppen utav toppen.
มีหมวกขายด้วยนะ ราคาไม่แพงด้วย กำลังน่ารักเลย เสื้อผ้าก็มีทั้งใส่ไปเที่ยวใส่มาทำงานก็ได้นะ นี่เลย เดินมาโซนนี้ก็จะมีสองฝั่ง ฝั่งซ้ายและขวา เขาก็จะมีทั้งของกินเล่นนะคะ แล้วก็มีกับข้าว มีหลายเมนูมากเลยทุกคน มีแบบให้เลือกซื้อกันแบบเลือกไม่ถูกเลยจริงๆ มีหลายร้านมากค่ะ
Toppen utav toppen. Toppen utav toppen. Norrland går.